ค่ะ วันนี้เราจะมารีวิวที่สวนของเรานะคะ มาเลยนะคะ กล้วยของเรานะคะ แต่น้องยังไม่สุกนะคะ รอให้สุกเดี๋ยวค่อยกินมารีวิวใหม่ น้องเขียบนะคะ ทุกคนดูสิ
น้องน้อยหน่า
นี่นะคะ แล้วก็ตรงนี้ที่ นี่นี่นี่ แต่น้องยังมีแค่สามหมาก ก็ต่อไปนะคะ นี่คือต้นมันนะคะเนี่ย ต้นมันเนี่ย แต่น้อง แล้วอันนี้ก็จะเป็นต้นมันนะคะ ทุกคนดูสิต้นมัน แต่ไว้คราวหลังให้พ่อเราขุดให้นะคะ ต่อไปเป็นลูก อันนี้นะคะ ทุกคน
ฝรั่ง ฝรั่ง
ฝรั่งนะคะ ภาษา lao เรียกว่าหมากสีดานะคะ นี่เต็มต้นหมดเลย แต่น้องยังไม่สุกนะคะ เอ้ย น้องยังไม่สุกนะคะ ต่อไปก็จะเป็นน้องหนอดนะคะ น้องก็ยังไม่สุกเหมือนกันนะคะ
เขาเรียกว่าอะไรอะ
ไม่รู้นะคะ ภาษาประเทศไทย นี่นะคะ ทุกคนหมดเลยนะคะ เยอะมาก แต่น้องยังไม่สุกเท่าไหร่นะคะ บางครั้งก็จะมีโตสุกบ้าง โตไม่สุกบ้างนะคะจ๊ะ
เต็มเลย
ต่อไปเป็นต้นหมากหุ่งเนาะ ภาษาไทยเรียกว่ามะละกอนะคะ ทุกคน มะละกอ มะละกอนะคะ มะละกอ ต่อไปนะคะทุกคน เป็นต้นอะไรวะ
หมากกระถิน
หมากกระถินนะคะ เอ้ย นี่ไง มีต้นยังวะ
หมากน้อยหน่า
หมากน้อยหน่าอยู่นั่นน่ะ ทุกคนเห็นไหม ไปดูกันเลย
ไปดูหมากเล่นกัน เราแยกทางกับตาหวานนะคะ เราจะไปตรงที่ศาลพระภูมินะคะ เพื่อไปดูต้นมะเขือเทศนะคะ นี่นะคะ คุณตาหวานมาแล้ว
ต้นมะเขือเทศแต่น้องยังไม่เอาออกนะ จะไหนไปดูต้นเขียบนะ
นี่นะคะทุกคน
ต้นมะเขือเทศ
ออกดอกแล้ว
แต่น้องยังไม่ได้เป็นหมากเลย ต่อไปก็จะเป็นต้นพริกนะคะ ทุกคน น้องก็จะแบบแดงๆหน่อยนะคะ สีม่วงนี่ก็ยังไม่ได้เกิดซะหน่อยค่ะ
นี่ก็จะเป็นสีแดงม่วงๆนะคะ แม่ซื้อมา
ต่อไปเป็นมักยมนะคะ ภาษาไทยเขาเรียกว่าอะไรนะ
ไม่รู้ แต่ว่าหมากยมนะคะ เนี่ยค่ะ
ภาษา lao เรียกว่าหมากยมนะคะ
เดี๋ยวไปดูต้นหมากยมต้นใหม่
หมากยมต้นที่สองนะคะ ทุกคนดูสิ ต้นหมากยมต้นที่สอง น้องก็
ไม่เห็นลูกเลย อ๋อ นี่ไง นี่ไง
มีแต่น้อยเดียวนะคะ มาต่อ
ไปดูต้นที่สามกัน
ต้นที่สามก็จะออกดอกเยอะมากๆเลยนะคะ ต้นที่สามเนี่ยมันชอบออกเยอะกว่าแบบเพื่อนๆเลยนะคะ
มันเยอะมากๆนะคะ อันนี้ถ่ายไม่หมดนะ เต็มต้นเลย
นี่คือฮังมดนะคะ ทุกคนไปดู อันนี้คือฮังที่สองนะคะ ฮังที่สามใหญ่มาก มาดูนี่ทุกคน ดูนี่ นี่ทุกคน ฮังใหญ่มาก นี่ทุกคน ฮังใหญ่มากๆ เลย เห็นไหมทุกคน มันอยู่ต้นมะม่วงนะคะ ต้นมะม่วงยังไม่ออกเลย นี่เห็นไหมทุกคน ต้น เอ้ย ไม่ใช่ ฮังมดใหญ่นะคะ อันนี้ก็จะเป็นต้นหมากมี่หรือว่าต้นอะไร ขนุนค่ะ
ใช่ มะละกอจิ๋วนะคะ
ต้นมะละกอจิ๋วยังไม่ใหญ่เท่าไหร่ พร้าวนะคะ
ต้นมะพร้าวนะ
อันนี้คือต้นมะม่วงเลยนะ ที่แม่เลี้ยง
มะม่วงแอปเปิ้ล
มะม่วงแอปเปิ้ลนะคะ อันนี้คือน้องหมู
เราตั้งชื่อว่าโอลิฟนะคะ
ตัดอะไรวะ
เราตัดน้องมะขามแล้ว
น้องมะขาม ภาษาไทยเรียกว่าอะไรไม่รู้
น้องโตมาก น้องอยู่มา 10 กว่าปีแล้วนะคะ ตั้งแต่เรายังไม่เกิด
อร่อยมากนะคะ
มะขามหวานอร่อยมาก แต่ว่าพ่อตัดสินใจตัดออกไปนะคะ เพราะว่าพ่อ
แต่มีต้นหนึ่งนะคะ
ที่พ่อตัดนะคะ เพราะว่าพ่อจะปลูกต้นกล้วยค่ะ
ต้นมะกะถินยังไม่ตายนะคะ ตัวเนี้ยมันจะสวยมากๆ เลยนะคะ บางครั้งจะมีตัวตายด้วยนะคะ แล้วเราก็ เฮ้ย ต้นอัญชันทุกคน ต้นอัญชัน ไปดูต้นอัญชันกันไหม ไม่มีมดเยอะหรอก
มดเต็มเลยนะ
จีบเธอ
<laughs> มาดูน้องเป็ดกำลังฟักไข่กัน เป็นไงบ้าง
ไข่ทุกคน
ไม่เหนื่อยเหรอ โอ้
หัว
น่าจะดุ
เห็นนะคะ หัวหนักหรือวะ
<laughs> ถ่ายแล้ว
จบเพียงแค่นี้นะคะ รีวิวสวนที่หลังบ้านหรือว่าข้างหน้าบ้านนะคะ
ยังไม่หมดเลย
ยังไม่หมด แต่ถ่ายไม่หมดเลยนะคะ เพราะว่ามันเหนื่อยมากๆ พ่อแม่คือปวกเยอะ เออ ต้นมะม่วงมีสี่นะคะ เห็นไหมเนี่ย เอ้ย ไม่ใช่ต้นมะม่วง ต้นมะยมนะคะ สี่ต้น แต่น้องยังไม่ออกเลย โอเค บ๊ายบาย.